ครับวันนี้ก็จะมาอธิบายวงจร ของ เครื่องไฮบริดฟ้าขาวนะครับภาค Bidirectional DC to DC Converter นะครับเครื่องไฮบริด หรือตระกูลฟ้าขาวนะครับ อาการเสียส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่า 90% นะครับจะอยู่ที่ภาคนี้นะครับคือภาค DC to DC Converter ซึ่งมันสามารถที่จะ แปลงไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ หรือ up ไฟจากแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็น 24 โวลต์นะครับหรือ 48 โวลต์เนี่ยนะครับ ผ่าน กระบวนการ Boost Converter นะครับผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับ Boost Converter นะครับให้กลายเป็นไฟ V-bus นะครับ V-bus ก็คือประมาณ DC 380 โวลต์ถึง 400 โวลต์เนี่ยเขาเรียกว่า V-bus นะครับเพื่อจะเอาไปแปลงเป็น DC to AC ออกไปใช้งานหรือ เป็นเมนนะครับเป็นไฟเมนหลักที่ในเครื่องฟ้าขาวใช้นะครับ วงจรนี้นะครับเป็นวงจรอิสระนะครับอิสระก็คือไม่เกี่ยวข้องกับ CPU ใดๆนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มทำงานนะครับจาก IC เบอร์ SG3525 นะครับเดี๋ยวเรามาดูวงจรนะครับว่าวงจรเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างและอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่จะให้ดูนะครับว่า ส่วนของแผ่นปริ้นหรือว่า PCB เนี่ย IC SG 3525เนี่ยผลิต PWM นะครับเพื่อการที่จะไป boost นะครับ หรือ buck นะครับ boost ก็คือ up ไฟขึ้น buck ก็คือลดไฟลงนะครับด้วย IC ตัวนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับตำแหน่งนี้นะครับ เขาเรียกว่า เป็น PWM generator นะครับซึ่งใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับนะ24 โวลต์ในเครื่องไฮบริดเนี่ยจะมี วงจร power supply ของมันนะครับก็คือบวก 12 โวลต์กับลบ 12 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะใช้ 24 โวลต์ก็คือใช้ทั้งลบ 12 โวลต์และบวก 12 โวลต์นะครับ2ตัวมาก็คือ 24 โวลต์นะครับ นะ24 โวลต์มาจาก main switching power supply นะครับ ตัวต่อมานะครับที่สำคัญที่สุดก็คือMOSFET นะครับนะ MOSFET ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์ก็จะมี 12 ตัวนะครับ ถ้าเป็น 48 โวลต์ก็จะมี 16 ตัวนะครับเหมือนในวงจรนี้นะครับมี 16 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีหม้อแปลง drive นะครับหม้อแปลง drive สำหรับ drive นะครับอยู่ 4 ตัวนะครับ4 ตัวอันนี้คือด้าน boost อันนี้คือด้าน buck นะครับด้าน boost อยู่ตำแหน่งนี้นะครับด้าน boost นะครับ2ตัวนี้นะครับส่วนด้าน buck นะครับ ด้าน buck ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ทำงานร่วมกับทรานซิสเตอร์อีก 4 ตัวนะครับ boost นะครับก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับ boost นะครับ boost เขาเรียกว่า gate drive นะครับด้าน boost นะครับทรานซิสเตอร์มี 4 ตัวตรงนี้ แล้วก็ ด้าน buck ก็มีทรานซิสเตอร์อีก 4 ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ก็มีหม้อแปลง 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวใหญ่ๆนี่นะครับ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็จะมี L อีก 1 ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ L นะครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ใกล้ๆ L ก็จะมีตัว current sensor นะครับ ก็คือตรวจจับกระแสนะในการชาร์จนะครับ ในการชาร์จหรือการ boost ก็ได้นะครับได้ทั้งสองทางนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็จะมี ด้าน buck converter ก็จะมี IGBT 4 ตัวนะครับพอดีบอร์ดนี้ได้ถอดออกไปแล้วนะครับ IGBT 4 ตัวอยู่ด้านขวามือสุดนะครับ 4 ตัวสุดท้ายนี่นะครับ 4 ตัวสุดท้ายก็จะเป็นด้าน buck converter นะครับ IGBT เพื่อจะลดไฟจาก V bus นะครับ เอามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีตัว gate นะครับ gate drive ตัวนี้เป็นตัว สร้างพันนะครับ ให้ สามารถ buck ก็หมายความว่าจะลดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ที่เราจะตั้งในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตั้งในการชาร์จแบตเตอรี่ สมมติว่าแบตเตอรี่ 48 โวลต์เนี่ยเราจะตั้งชาร์จไว้ที่ 58 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่มาจาก CPU สัญญาณมาจาก CPU นะครับ สร้างพันขึ้นมานะครับ เพื่อจะ buck converter ลดไฟลงมาเหลือ 58 โวลต์มาชาร์จแบตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองทางนะครับ แต่ตัวมันเองมันอิสระนะครับ มี CPU มา control แค่ 2 จุดนะครับ คือจุดนี้ก็คือจุด on off นะฮะ ก็คือปิดเปิด IC เบอร์ SG 3525 ตัวนี้ให้ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ปิดเปิดนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ทำงานตลอดเวลา เวลาชาร์จมันก็จะทำงาน เวลาใช้จากแบตเตอรี่มันก็จะทำงานนะก็ต้องคอยปิดเปิด แล้วก็ตัว buck ก็คอยลดไฟนะครับ จาก V-bus เนี่ยเอามาชาร์จว่าจะให้ชาร์จเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่นะครับ สามารถที่ control ได้ก็มีตัว control จาก CPU แค่ 2 ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรชัดๆการทำงานชัดๆนะครับ เราต้องซูมให้ดูนะครับ เราต้องซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดู SG 3525 ก่อนนะครับ SG 3525เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า PWM generator นะครับก็คือสร้างสัญญาณ PWM มี output ออกมา2ตัวคือ output A กับ output B ส่วน output A กับ output B เนี่ยก็จะจ่ายไปให้ ไดนะครับไดนะครับทั้ง boost ทั้ง buck นะครับทั้ง boost ทั้ง buck ด้าน boost ก็อยู่ตรงนี้นะครับทรานซิสเตอร์4ตัวนะครับ ด้าน boost นะฮะมีทรานซิสเตอร์4ตัว ด้าน buck ก็มีทรานซิสเตอร์4ตัวเหมือนกันนะครับ boost buck นะครับ แล้วตัวมันเองมันจะสร้างความถี่นะครับ PWM ที่ 35 ถึง 38 กิโลเฮิรตซ์นะครับประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ C 110 กับ C 4 เนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับจะทำให้เป็นตัวกำหนดความถี่ให้ตัว SG 3525นะครับ เรามาดูด้าน boost ก่อนนะครับ ด้าน boost เนี่ย เมื่อผ่าน output A output B ของ SG 3525เนี่ยผ่าน เขาเรียกว่าทรานซิสเตอร์เพื่อจะได้กำลังขึ้นนะครับนะฮะเมื่อได้กำลังพอเหมาะแล้วก็จะผ่านตัว หม้อแปลงตัวนี้ก็คือ isolate นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้อง isolate เพราะว่าไฟส่วนนี้กับไฟบวกลบ12 โวลต์เนี่ยมันเป็นไฟต่ำกับไฟสูงนะครับเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้อง isolate นะครับเมื่อ isolate แล้วนะครับก็มาขยายสัญญาณอีกทีนะครับด้วยทรานซิสเตอร์ ทั้งหมดอยู่8ตัวนะครับนะฮะเพราะว่าเรามีหม้อแปลงที่จะ boost 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็น push pull นะครับหม้อแปลง1ตัวก็จะต้องมีด้านบวกด้านลบนะครับด้านบวกด้านลบนะครับ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ4ตัวนะครับ นะเป็น SMD อยู่ด้านใต้นะครับนะ แล้วก็อีกฝั่งนี้อีก4ตัวนะก็เป็น8ตัวนะครับเพื่อจะได้ MOSFET นะครับ16ตัวนี้นะครับผ่านหม้อแปลงนะครับ ผ่านหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ MOSFET ต่างๆเหล่านี้ก็จะได้ไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะไปเข้าขากลางของ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนี้เป็นหม้อแปลงความถี่สูงนะครับมีอยู่2ตัว อนุกรมกันอยู่นะครับอนุกรมกันอยู่ เพื่อจะได้ไฟให้ถึง DC 380 โวลต์ถึง 400 โวลต์ก็คือ VBus นะครับ เมื่อมัน boost ไฟออกมานะครับผ่านหม้อแปลงแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมาสู่ IGBT 4 ตัวนี้นะ4ตัวนี้ขณะที่มัน boost เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับไดโอดเท่านั้นเองนะครับก็เหมือน bridge ไดโอดตัวหนึ่งอะครับนะฮะเมื่อมันผ่าน bridge ไดโอดแล้วมันก็จะออกมาเป็นไฟ บวกลบนะครับ380 โวลต์นะครับนี่นะครับก็เป็น bus บวกนะครับกับ bus ลบนะครับ ก็คือตอน boost เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับไดโอดเท่านั้นนะครับแล้วก็ไอตัว เขาเรียกว่าตัว buck gate นะฮะ gate drive buck เนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะต้อง ลดไฟให้ได้พอเหมาะกับการชาร์จตามที่เราตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี gate drive แต่ตัวตอนที่ไม่ชาร์จเนี่ยมันก็จะ off อยู่พอ off เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นไดโอดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไดโอดด้านลบนะฮะมันก็ไปทางด้านลบเนี่ยนะครับ ลบก็จะไปทาง bus ลบนะครับ แล้วบวกก็เป็น bus บวกนะครับนะฮะ ผ่าน L ตัวนี้มานะครับนะอันนี้คือการ boost นะครับการ boost นะฮะ การ boost อันนี้เรามาดูการ buck นะครับ buck ก็คือสัญญาณจาก PWM จาก SG3525 ก็จะอีกส่วนหนึ่งก็จะไปเข้าทรานซิสเตอร์ drive เหมือนกันเลยนะครับทรานซิสเตอร์ drive 4ตัวเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มา isolate นะครับด้วย หม้อแปลงอีก2ตัวนะครับพอ isolate แล้วนะครับก็มาขับนะฮะ ขับ IGBT 4 ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้นะครับมาจ่ายให้ IGBT 4 ตัวนี้นะครับ หรือมาขับนะมาขับนะฮะ IGBT 4 ตัวนั้นแต่ ถ้าหากไม่มีไฟจาก Buck Converter เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะ พอ Buck Converter ทำงานนะครับ control มาจาก CPU นะครับนะฮะสร้าง PWM เข้ามาที่ขา gate drive ตัวนี้นะครับมันก็จะปล่อยไฟนะครับ คือตอนนี้เป็นไดโอดไปด้านลบมันก็จะปล่อยไฟเข้ามานะครับเข้ามานะครับอันนี้ก็เข้ามานะครับนะเข้ามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะมันจะ buck เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพราะว่ามันจะเป็นไฟสูงจาก380 โวลต์นะครับเพื่อจะมาแปลง ไฟลงมานะมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ก็ซูมให้ดูนะครับ การทำงานซูมให้ดูนะครับ ส่วน current detect ตัวนี้นะครับหรือ current sensor ตัวนี้ก็เวลาเราชาร์จนะครับก็จะส่งสัญญาณไปให้ CPU นะสองเส้นนี้นะครับให้ CPU ก็รับรู้ว่าชาร์จกี่แอมป์กี่วัตต์นะครับ กี่โวลต์นะครับก็สามารถที่ จะ detect ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนวงจรนะครับ ถ้า ผมให้ไว้ในเน็ต แล้วบางส่วนนะถ้าหากว่าต้องการอยากจะเห็นวงจรแบบชัดๆต้นฉบับเลยนะครับ ก็ต้องมาเอาเองนะครับ <laughs> ก็ต้องมาเรียนนะครับก็จะได้ไปนะครับนะ ผมนึกบอกว่า 90% ของเครื่องฟ้าขาวเนี่ยจะเสียจุดนี้เพราะว่าตัวเนี้ย มันสัมพันธ์กันหมดนะครับทั้ง boost ทั้ง buck นะครับทั้งชาร์จนะครับทั้ง up ไฟเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมันมีปัญหานะมันจะมีปัญหาหมดเลยนะครับถ้า IGBT ช็อตนะครับ MOSFET ก็จะช็อตด้วยนะครับ มันจะไปหากันหมดเพราะว่ามันทำงาน ร่วมกันนะครับแต่คนละคาบเวลานะพูดง่ายๆว่าคนละคาบเวลามันสลับกันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น MOSFET 16 ตัวขนานกันอยู่ก็จริงต้องเป็นคุณภาพเดียวกันถ้ามีคุณภาพตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหานะครับมันก็จะเกิดการช็อตได้นะครับทำให้ตัวอื่นช็อตด้วยนะครับเกิดความร้อนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเบอร์มันเหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับทั้ง16ตัวเลยนะครับ IGBT ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้ตามสเปคมันนะครับถ้าเราชาร์จกี่แอมป์นะครับเราก็ต้องใช้ตามสเปคของมันนะครับถ้าเอามาใช้สเปซสปะนะครับไม่ได้นะครับ 5ตัวนี้นะครับก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าสเปคเดียวกันนะครับคุณภาพเดียวกันตัวใดก็เหมือนกันนะคุณภาพเดียวกันอะไรเดียวกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเสียมันมีถ้าเสียจุดหนึ่งเนี่ยมันลามไปหาอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เพราะมันทำงานร่วมกันนะครับมันทำงานร่วมกันนะฮะ นี่ผมจะซูมให้ดูเป็นส่วนๆจะได้ เห็นชัดนะครับ เริ่มตั้งแต่นี้นะฮะ วันนี้ก็มีสัญญาณลงมาปุ๊บมาผ่าน ตัวนี้ออกนี่นะครับออกนี่แล้วก็ออกไปหา V-bus นะครับ นี่ V-bus นะครับ ทางกลับกันนะครับก็ได้สัญญาณมาจาก XG เหมือนกันนะครับมาได้ตัวนี้นะครับ กลับไปปุ๊บนะฮะพอกลับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงมานี่เลยนะครับ ลงมาแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น boost หมายถึง boost จากแบตเตอรี่ออกไปเป็น V-bus นะครับชาร์จหมายถึงว่า buck จาก V-bus ซึ่งได้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้เป็นไฟ AC ก็ได้นะครับลงมาชาร์จแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวงจร bidirectional converter นะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดในการซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาเรียนนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นของจริงและจะได้วัดจุดต่างๆได้นะครับถ้าไม่เรียนเนี่ยนะครับเราก็พูดไปอธิบายเนี่ยมันเป็นพอสังเขปนะครับพอสังเขปเท่านั้นนะครับ ครับเพราะฉะนั้นผมมีสอนทุกเดือนนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตามที่เขียนไว้ข้างล่างนี้นะครับ